สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับพบกับพี่นา The Hero นะครับกำลังจะไปทำงานเลยใส่ในชุดทำงานเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราแวะมาอัปเดตของพรีออเดอร์ที่น่าโดนกันสักหน่อยนะครับน่าโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมผมก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับที่จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คืองานของ DABAN นะครับหนึ่งต่อหกสิบ Nu Gundam เวอร์ชัน Metal Structure นั่นเองนะครับ น่าโดนหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับเป็นงานของ DABAN นะเดี๋ยวก็มาฟังกันละกันนะครับผมว่าความคิดเห็นของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับ DABAN สเกลหนึ่งต่อหกสิบเนี่ยน่าจะเป็นเกรด พี จี นะครับก็เป็น Nu Gundam เวอร์ชัน Metal Structure นะครับก็ราคาที่เปิด pre ของ DABAN อยู่เนี่ยก็คือ เอากลมๆแล้วกันนะราคากลางๆก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมซึ่งจะเป็นงานพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับแล้วก็ เกราะบางส่วนเนี่ยก็จะมีทำสีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มี แอล อี ดี มี funnel มี ชุดที่เป็นช่างนะครับช่างที่บำรุงนะครับซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะครับซ่อมบำรุงหุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มี Action Base มาให้ด้วยนะครับของก็ของก็มีมาให้เต็มๆเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีภาพตัวอย่างงานคร่าวๆนะครับแล้วก็ภาพของตัวอย่างของแผง runner นะครับมาให้เพื่อนๆชมกันเพื่อตัดสินใจว่างานตัวนี้มันน่า pre หรือเปล่านะครับผมอ่ะเรามาคุยถึงรูปแบบของหุ่นกันก่อนนะครับรูปแบบของงานตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของ ตัวหุ่นยนต์นะครับแล้วก็เป็นโรงงานของการซ่อมบำรุงนะครับของตัวหุ่น Nu Gundam นั่นเองนะครับซึ่งจากภาพที่ปล่อยออกมานะครับก็ค่อนข้างสวยงามถ้าเราดูเผินๆนะค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับงาน Nu Gundam เวอร์ชัน Metal Structure ที่เป็นงานแท้ของ Bandai นะครับตัวนั้นราคา มหาโหดเลยนะครับซึ่งตอนที่เขาพรีออเดอร์ใหม่ๆนะครับตัวนั้นจะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับผมซึ่งตอนนี้ดีดไปถึงแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแล้วนะนะครับเป็นงานถือว่าเป็นขั้นสุดยอดนะครับของ Bandai เลยนะครับแต่ว่างานตัวนั้นนะครับ ของของ Bandai งานแท้ของ Bandai เนี่ยเป็น ที่เป็นเป็นมันจะเป็นโลหะทั้งหมดนะครับเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่างานของ DABAN ตัวนี้ทำมาเป็นออกมาเป็นพลาสติก model kit นะครับเขาย่อสเกลลงมาได้เยอะเหมือนกันนะครับจากงานแท้ที่ราคา เป็นแสนเนี่ยลงมาเหลือสเกล หนึ่งหมื่น บาทได้เนี่ย ถือว่า ถือว่าเก่งเหมือนกันนะอ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปตัดสินใจเราไปดูภาพรวมคร่าวๆของงานแล้วก็แผง runner นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับลองลองไปดูกันก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจไปดูกันเลยครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูแผง runner ดูงานคร่าวๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะทีนี้มาดูถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมบ้างนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของผมเนี่ยคือตัวงานหลังจากประกอบเสร็จนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเนี่ยคือมันสวยงามอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานจีนงานอะไรก็ตามนะครับ ถ้าต่อออกมาแล้วมันมันงามหมดนะผมว่าผมว่ามันสวยหมดนะครับ แต่ว่าด้วยราคาของ มันที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผมว่ามันมันค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ถ้าใครจะเล่นเนี่ยมันก็ ถ้าคนที่เล่นแบบอย่างเราๆนะต่อ Master Grade อย่างเงี้ย มันถือว่าหนักอยู่นะครับในราคา หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็แผง runner เนี่ย แผง runner เนี่ยได้ข่าวว่าจะมีถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แผง เลยทีเดียวมันมันเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่ง งาน DABAN เนี่ยจากประสบการณ์ที่ต่อมานะครับ งาน DABAN เนี่ยคือพลาสติกเขาก็ไม่ได้ดีมากนะ ไม่ได้ดีมากนะครับ ยิ่งโค้ดหกหกอะไรเงี้ย หกหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์สองเนี่ยคือแบบโอ้โหต่อยากเลยนะครับพลาสติกพลาสติกแย่นะครับผมแล้วก็การต่อนี่คือซ่อมแบบ ซ่อมแบบอุตลุดซ่อมแบบสุดๆเลยนะครับ แต่ว่างานที่เป็นโค้ดแปดแปดเนี่ยที่มันก็ Metal Build นะที่มันก็ Metal Build เนี่ยก็จะจะจะต่อง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ยังมีการซ่อมอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยซึ่งตัวเป็นตัวก๊อปอ่า พี จี หนึ่งต่อหกสิบเนี่ย หรือหรือแม้แต่ พี จี นะ พี จี ที่ผมต่อไอตัว ตัวยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นกันดั้มตัวนั้นก็ ก็ได้ซ่อมเยอะเหมือนกันได้ซ่อมเยอะเหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นตัว หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผมว่า ด้วย ด้วยจำนวนแผงครับที่มันเยอะนะครับแล้วถ้าพลาสติกมันออกมาไม่ดี หรือถ้าเป็นพวกการประกอบเนี่ยมันมีการซ่อมเยอะนะครับการประกอบมันมีการซ่อมการคว้านการอะไรเยอะเนี่ย มันจะลำบากแล้วนะผมว่านะครับยิ่งมันเป็นพลาสติก model kit แล้วก็สเกลใหญ่ขนาดนี้นะครับมันจะมีชิ้นส่วนที่เป็น พี ซี ด้วยนะครับแล้วปัญหางานของ DABAN เนี่ยคือ ระยะยาวนะครับแผง พี ซี นี่คือมันจะกรอบจะร่วนไปเลยนะครับมันก็จะมันจะลำบากเราอีกนะสิแต่ถ้ามันเราไม่ได้มาจัดท่าจัดทางอะไรถ้ามายืนเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็น่าจะโอเคอยู่นะครับแต่ว่าด้วยราคา หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผมผมว่ามันสูงมันสูงเกินไปนะครับผม แต่ถ้าในอนาคตนะครับมีการทำ part เสริมออกมานะครับที่เป็นข้อต่อโลหะอะไรต่างๆแบบเนี้ย ก็น่าจะดีน่าจะดีอยู่แต่ว่าด้วยราคา หนึ่งหมื่น บาทผมก็ยังว่าผมก็ว่ามันยังสูงอยู่นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของ พรีออเดอร์ที่น่าโดน หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม <laughs> ก็เราตัดสินใจแล้วกันดูนะครับผมแต่ว่าความคิดส่วนตัวของผมน่าจะผ่านนะตัวนี้คือผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับผมนะครับผมผมว่า คือถ้าผมจะต่อผมจะต่อประมาณสักหลักสี่ห้าพันถ้ามันสูงก็สี่ห้าพันหกพันอะไรประมาณนี้ก็ยังพอพอว่านะครับแล้วก็ ผมว่าสเกลมันก็ใหญ่ไปใหญ่ไปนะครับสำหรับผมจะชอบต่อสเกลสักประมาณหนึ่งต่อร้อยกำลังพอดีนะครับ เอาโอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็บอกเล่าความรู้สึกส่วนตัวละกันนะครับผมก็อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะนะครับถ้าใครจะ pre ก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับหรือถ้าใครเงินเหลือๆก็ลอง ลองจัดมาดูแล้วกันนะเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์คุยกันแล้วกันนะครับว่างานมันเป็นยังไงนะครับสรุปกันหน่อยไหมสรุปกันหน่อยไหมอ่ะสรุปกันนิดนึงนะครับงานตัวนี้เป็นงาน DABAN นะครับหนึ่งต่อหกสิบสเกลหนึ่งต่อหกสิบก็คือ พี จี นั่นเองนะครับ Nu Gundam Version Metal Structure เป็นงานก๊อปนั่นเองเป็นงานก๊อปของบันไดนั่นเองนะครับซึ่งราคา pre ที่เปิดตัวอยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นงานพลาสติก model kit ประกอบเองนะครับก็ก็ทำสีมาให้บ้างบางส่วน หรือทั้งหมดก็ไม่รู้นะนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับผมเกาะทำสีมาให้ด้วยนะครับมีไฟ แอล อี ดี ให้มี pin funnel ให้ที่เป็นแพ็คหลังนะครับ pin funnel ให้แล้วก็ Action Base นะครับแล้วก็มีชุดช่างต่างๆนะครับที่มาประกอบในตัวโมเดลตัวนี้นะครับผมซึ่ง ราคาคุ้มไหม ส่วนตัวผมผมว่าไม่คุ้มนะครับนะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ